ค่ะ
นี่คะวันนี้ค่ะสำหรับ
ครอบครัวเดียวกันชบาแล้ว
เรา เพราะเป็นครอบครัวแล้วค่ะ
ค่ะวันนี้หลิงก็ได้เปิดตัวกับ Chabaa นะคะ เป็น Chabaa Family แล้ว ซึ่งก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับ Chabaa ค่ะเพราะว่าทาง
ค่ะ
Chabaa เขา เอาใจใส่ทุกขั้นตอนนะคะ ตั้งแต่เลือกวัตถุดิบ ที่มีคุณภาพดีให้กับผู้บริโภคนะคะ แล้วก็ ไม่แต่งกลิ่นไม่ใส่สารกันเสียนะคะ ไม่ใส่ความหวานเลยเป็นความหวานแบบธรรมชาติ เพราะฉะนั้น สิ่งที่มอบให้กับผู้บริโภคมันคือของดี ซึ่งตรงกับไลฟ์สไตล์ของหลิงอย่างหลิงชอบออกกำลังกายดูแลสุขภาพของตัวเองหลิงก็จะชอบหยิบน้ำผลไม้เพื่อเติมความสดชื่นหรือว่าถ้าวันไหนที่อยากมีอะไรพิเศษขึ้นมาก็จะชอบเอาน้ำมะพร้าวมาใส่กับกาแฟ หรือไม่ก็ชาเขียวก็อร่อยเช่นกันค่ะ เรียกได้ว่า สูตรไหนก็อร่อยน้ำผลไม้ อร่อยมากๆสดชื่นมากๆค่ะ
วันนี้กิจกรรมก็แบบว่ามากมายได้ท
สับ
ค่ะ
แนะนำสูตร
ำค็อกเทลด้วยสูตรพิเศษ
ค็อกเทล
ใช่ค่ะ
สูตรหลิงหลิงมาแล้ว
lingling
สูตรหลิงหลิงคองเองค่ะ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
จำได้หรือเปล่า
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเมนูอะไรนะ
เอาละ
อร่อยไม่ซ้ำจำชื่อไม่ได้
เพราะว่าเต้นอย่างเดียว
มันต้องมีลีลาเช็คด้วยใช่ไหมคะ
เออ
ใช่จะได้อร่อย
เช็คยังไงนะครับ
ชิคชิคชิค
ดิ้ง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 
ดิ้ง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  เออดูเพราะว่า
เออ
อันนี้คิดเอง
แนะนำไปเรื่อยนะ
ซึ่ง การเอา Chabaa มาไม่กับ สิ่งต่างๆมันทำได้
เครื่องดื่มอะไรอย่าง
เครื่องดื่มใช่อย่างวันนี้ก็เอา
ง่ายทำได้เองได้
Chabaa น้ำเขาเรียกว่าสับปะรด pineapple juice mix กับ coconut
โอ้
cocoa แล้วก็มีน้ำโซดาด้วยแล้วดื่มแล้วสดชื่นเลยค่ะ
แสดง รับประกันโดยจริงๆว่าสดชื่นจริงๆ
รับประกันด้วยหลิงของค่ะ
มาฝากแฟนๆกับครอบครัว Chabaa แล้วก็ฝากหลิงหลิงกับ Chabaa
ค่ะก็สำหรับใครที่มองหาน้ำผลไม้ที่คุณภาพดี แล้วก็เป็นคนที่ชอบเอาใจใส่สุขภาพของตัวเองนะคะ ก็ขอฝากแบรนด์ Chabaa ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะ แล้วก็ ฝากหลิงหลิงคองด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็น Chabaa Family คนแรก
เฮ้ย
นี่คนแรกของ Chabaa Family เลยก็ฝาก เนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
พี่หญิงเนาะล่าสุดเนาะ
ล่าสุด
ค่ะล่าสุดอะไร
ล่าสุด
ล่าสุด
แล้วว่า
เมื่อวานก็ล่าสุด
ล่าสุด
วันนี้ล่าสุด
วันนี้ก็ล่าสุดกว่า
อ่ะอัปเดตล่าสุด
ให้กำลัง
อัปเดตล่าสุดนิดนึง
ใจ
อ่ะน้องออม
กำลังใจ
ค่ะ
เจอ
น้องอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องที่สามชาออกมาเป็นไง
เป็นน้องไงบ้าง
ค่ะ ก็ เป็นเรื่องที่ไม่อยาก มีแบบ
เกิด
เกิดขึ้น
ไม่อยากให้เกิดขึ้นใช่
เหตุการณ์
ซึ่งหลิงก็ได้ส่งกำลังใจให้น้องแหละ ทันทีเลยหมายถึงว่าพอเห็นแล้วก็ทักไปบอกว่าเออ
เห็นบอกว่าตอน
take care นะเป็นไงบ้าง
เหมือนทักไปคนแรกเลยไหมครับหรือว่าติดต่อเขาคนแรกๆเลยใช่ไหม
หลิงก็ไม่รู้ว่าคนแรกหรือเปล่าแต่ว่าก็คือเห็นแล้วก็ทักไปเลยค่ะ
นัดที่พูดกับน้องตอนนั้นคือพูดอะไรให้กำลังใจน้อง
ก็ตอนนั้นก็ให้กำลังใจน้องคือไม่ได้ถามเลยว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแค่เห็นภาพที่น้องแบบร้องไห้แต่ว่า คือเราเองก็ไม่อยากถามเนาะเพราะว่าคือเขาก็คงต้องการแบบพักผ่อนแหละ
ว่าสถานการณ์ตอนนั้น
ใช่ใช่ก็ให้น้องพักไปแล้วส่วนตัวเราก็ให้กำลังใจ
ตกใจไหมน้องเพราะน้องขวัญดูขวัญเสียเยอะพอสมควร
จริงๆเห็นคลิปนั้นก็
อืม
ตกใจเหมือนกันนะคะแบบว่าเกิดอะไร ค่ะแต่ว่าหนูเชื่อว่า คือน้องทำงานมาเยอะมากหนูเชื่อว่าประสบการณ์ของน้องสามารถ handle ได้ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์หรือว่าอารมณ์ใดๆค่ะ
หลังจากที่กลับมาเจอกันที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ได้พูดอะไรเป็นพิเศษ หรือว่าออกเขารีวิวอะไรในประสบการณ์ที่เขาให้เราฟัง
คือจริงๆพอเจอกันแล้วก็ไม่ได้ mention ถึงเรื่องนี้อีกเลยแค่เข้าไปกอดน้องให้กำลังใจน้องน้องแค่นั้นเลยค่ะ
มันก็คือการฮิวใจกันแล้วเนอะ
ใช่ใช่
ซึ่งเราก็เข้าใจกับสถานการณ์นั้นได้เนาะถ้ามันเกิดขึ้น
อืม หนูเชื่อว่า น้องน้องเอาหมายถึงว่า มีประสบการณ์ที่สามารถ handle สถานการณ์นั้นได้
จัดการ
ใช่ค่ะ
ในฐานะที่อยู่หญิงก็อยู่จุดเดียวกับออมแหละแล้วแต่ว่าต้องรับงานหลายๆแบบอะไรเงี้ยนอยไหมเวลาชื่อเสียงของเรามันมาพร้อมกับเรื่องที่ไม่คาดฝันตลอด
อื
เออเราเจอเยอะเหมือนกันไง
ม เออสำหรับหลิงนะคะจริงๆหลิงแค่ทำหน้าที่นักแสดงให้ดีส่วน สมมุติถ้าเกิดอะไรขึ้นหลิงเป็นคนไว้ใจทางช่องซึ่งก็คือหลังบ้านของเราหลิงเชื่อว่าหลังบ้านเราสามารถจัดการ ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นอยู่หน้างานเราแค่ทำหน้าที่ มอบความสุขให้กับแฟนคลับให้เต็มที่ค่ะใช่
จริงๆเวลาไปแฟนมีต่างประเทศหลิงกังวลเรื่องความ
ไปต่างประเทศจริงๆต่างประเทศหมายถึงว่าจีนก็เป็นอีกบ้านอีกหลังหนึ่งของหลิงไทยก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งของห
เออ
อ่ะ
ลิงเช่นกันหลิงรู้สึกว่าหลิงไม่ได้กังวลเรื่องความปลอดภัย
เออ
เนื่องจากว่าทางช่องเขาก็มีจัดเตรียมการ์ดให้เราด้วยทางงานก็มีจัดเตรียมการ์ดให้เราด้วยและแฟนๆก็น่ารักมาก
เออ
หลิงก็เลยไม่มีความกังวลเลยในเรื่องของความปลอดภัย แล้วหลิงก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่ไปทำงานที่ต่างประเทศหลิงก็มีความสุข ไม่ว่าจะมอบความสุขหรือว่าได้ความสุขจากแฟนๆกลับมาใช่
แล้ว หลิงหลิงรับมือกับเรื่องที่มันไม่คาดฝัน
ไม่คาดคิดยังไงบ้าง
ได้มากขึ้นไหมสำหรับการ
จริงๆถามว่าเคยเกิดขึ้นไหมก็อาจจะมีบ้าง
เออ
แต่ว่าหลิงแค่ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก็คือเราได้รับถูกรับจ้างแล้วเราก็ทำตามให้เสร็จ
เออ
โฟกัสกับ
โฟกัสกับงานให้เสร็จ ทุกอย่างทุกคนทุกคนได้รับ สิ่งนั้นเท่าเทียมกัน แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นก็ว่าไปทาง ความผิดความถูกของทางกฎหมายใช่ค่ะ
สมมุติว่าเวลามันเกิดอะไรขึ้น เหมือนหลิงหลิงเป็นเจเจเนาะ
เจเจเหรอ
เจเจเออออมเขาก็จะแบบเป็นที่พึ่ง
พี่สาวพี่สาวเออ
เอาเราเป็นที่พึ่งถูกปะ
ใช่ก็ ก็มีใช่ค่ะ
เพราะเราอยู่ข้างกันตรงนั้น
ใช่จริงๆเราก็เป็นคือต้องตั้งแต่วันแรกแหละที่หนูพูดว่าแบบจับมือไปด้วยกันก็คือเป็นที่พึ่งของกันและกันใช่ค่ะ
แล้วจากวันนั้นที่แบบว่าน้องออมบอกว่าร้องไห้ที่จริงร้องแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเห็นใจแฟนแฟนที่มารอกับร้องเพราะว่าความเสียใจที่แบบเราทำให้เขาไม่เต็มที่ตรงนั้นแบบเราได้ดูใจกับน้องยังไงบ้าง
อืมหลิงก็เป็นกำลังใจให้น้องนะคะอย่างที่น้องเคยสัมภาษณ์ไปแล้วก็ตามที่น้องสัมภาษณ์ใช่ค่ะส่วนตัวก็ เป็นกำลังใจให้เสมอใช่ค่ะแล้วเรื่องมันก็ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปแล้วก็เป็นอีกประสบการณ์ใน ใช่ในการทำงานของเราจะได้รับมือได้ดีขึ้น
ที่หลังจากเนี้ยการรับงานหรือว่าการสแกนงานอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องแบบมีแบบ
ค่ะ
ข้อคิดเยอะขึ้นหรือว่ากฎเยอะขึ้นไหมสำหรับตัวเรา
สำหรับตัวหลิงเอง <laughs> เวลารับงานคือ final ท้ายๆสุดๆเลยก็อาจจะเป็นหลิงที่อาจจะ มี คิดว่ารับหรือว่าไม่รับแต่ว่าคือหลิงก็เชื่อใจทางช่องเพราะว่าคือเขาคัดมาแล้วใช่หลิงก็ไว้ใจ100%เลย
แสดงว่าบอกแฟนๆว่าอุ่นใจได้ครับเพราะเรามีทีมหลังบ้านที่เป็นแข็งแรงเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่มีทีมใช่ส่วนตัวหลิงไว้ใจหลังบ้าน 100%เรามีทีมหลังบ้านที่แบบแข็งแกร่งเพราะฉะนั้นหลิงก็
อืม
รับงานอะไรก็รับผิดชอบงานที่เราได้รับแค่นั้นเลยหน้าที่ของหลิงหลิงคอง
เออ
แต่กับน้องนี่แบบว่าความรู้สึกดีขึ้นแล้วเนาะเห็นหน้างานร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยได้คุยกันก็น้องโอเคเลย
ค่ะ น้องน้องค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆค่ะใช่
แล้วต่อไปจะได้เห็นอะไรอีกแบบต่างประเทศอะไรอีก เยอะไหมครับสำหรับช่วง
งานอินเตอร์อะไร
ใน
ปลาย
อย่างเงี้
อินเตอร์
ปีปลาย
ย
หลายคนเฝ้ารอ
ปี
ความอินเตอร์ของคุณหลิงหลิง
งานอินเตอร์ ความอินเตอร์ของหลิงหลิงของ
เออ
มันจะไม่มีโปรเจกต์อะไรข้าง
อีกครั้ง
อ๋อ
นอกไหมหรือ
ไปทุบ
ที่จะได้เห็น
ว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไปทุบกระแสอีกครั้งนี่
แบบว่าหนูบินที่ไหนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีไปเรื่อยๆค่ะใช่ก็มีรับงาน
เออ
ต่างประเทศด้วยในไทยด้วยใช่ค่ะ
เออ
ก็อยากไปหาแฟนๆทุกประเทศแหละ
เออ
เขาคิดถึง
เผื่อเขาหายคิดถึง
อ่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตลาดลาตินตลาดนี้เขาก็เรียกร้อง
ตอนนี้เริ่มยุโรปลาติน
ยุโรป ลาตินอเมริกาอะไรเงี้ย
มันเริ่มมาแล้ว
อืม
เริ่มมาแล้วเหรอ
หมายถึง
ใช่
มันเริ่มสายเรามันเริ่มไปแล้วมันเริ่มตีตลาดไปได้แล้ว
เออ
รับงานให้เราป่ะเนี่ย
เริ่ม <laughs> เดี๋ยว
พร้อมฝ่อไหมคะพร้อมฝ่อไหม
เออ
อะไรนะคะ
พร้อมใส่ฟอไหม
พร้อม เออไหนบอกเรามา
พร้อมสำหรับทุกโอกาส
เออ
เออ มาเข้ามาได้เนาะ
เข้าได้เข้าได้ค่ะ
อ่ะ
โอเคค่ะ
ฝากซีรีส์ตัวเองด้วย
อ่า
ค่ะก็ขอฝากเพียงเธอด้วยนะคะ ทางช่อง3ค่ะเป็นรับบทเป็นตะวันนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยดูก็สามารถไปลองเปิดใจได้นะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ บอดี้การ์ดซึ่งเป็นหนู
บริการสาว อืม
กับน้องไอล่า <laughs> ก็คือ น้องออม
ที่ออก
คุณพ่อ
ใช่ก็จะมีเรื่องราวความรักอยู่ในนั้น ฝากด้วยค่ะ
เข้มข้นแล้วเข้มข้นแล้วเนาะ
ซึ่งพอ
ซึ่งตอนนี้ก็ครึ่งทางแล้วกำลังเข้มข้น
เข้มข้น ที่บริการสาวเก่งมาก
จ้า
ใช่ นะใครเก่งนะ
พี่บริการสาวเก่งมาก
เราไง
พี่บริการสาวเหรอ
เออ
เพราะเรายอมแบบว่าเรายอมลงทุนบูด้วยตัวเองที่จัดเต็มมาก
จริง
อ๋อใช่ลงทุนบูด้วย ก็จะเต็มอยู่
เออ
ใช่ คือเราก็ฟิตร่างกายเพื่อบทบาท
ใช่
ของบริการ ออกมาแข็งแรงอยู่นะ
<laughs> อ้าว
<laughs> ลองไปดู
แต่ว่าบูเลิศ love scene ก็น่ารักใช่ไหม
อ่า
น่ารักตามสไตล์พี่นายเลย
อ่
ใช่คือ
เออ
า
เราก็จะมีสไตล์แบบมีกลิ่น
ไม่เกิน
มีเอกลักษณ์ของพี่นายอยู่แล้ว
อ่า
ใช่เรื่องนี้ก็เช่นกัน
เออก็จะแบบละมุนละมุนดืดๆบ้างเขินอยู่ไหม
ยังมีเขินอยู่ไหม เมื่อวานก็ค่อนข้างขัดใจคนดูนะคะเมื่อวาน
อ่า
ค่อนข้างขัดใจคนดูอะคะ
อีพีเมื่อคืน
ใช่ EP เมื่อคืน
ทำไมขัดใจอะคะ
มันมีความจิกหมอนไง
ก็บอกแล้วว่าหมอนเอาไว้ถัดๆไปได้
<laughs>
เอาไว้เฉย
ยังไม่ทันนี่ว่า
เอาไว้ ค่อยเอาไว้ก่อน
ใช่
เออ
ก็ตอนสุดท้ายก็อาจจะหมอนขาด
ว้า
เออ
ตอนนี้ก็แค่เป็นรอยๆเฉยๆ
ย เออ โอเค
รอชมรอชม
โอเค
รอ
ขอบคุณ
อ่ะ
ชมขอบคุณหลิงห
นะคะ
อ่ะ
ลิง
ขอบคุณนะคะ
มองตรงลูก insert ค่ะสวยๆค่ะ
insert นะคะ insert ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปค่ะ